สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับ วันนี้เราจะมารีแอคซิงเกิลใหม่ของ Hiwwhee จ้า <laughs> ตอมอรีแอค ทุกคนคงรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมครับผมว่าแก๊ง Hiwwhee เนี่ยเป็นแก๊งแม่ ๆ ที่เรารู้สึกว่า เอ้ยเขาคือตัวท็อปของวงการอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหม ในเมื่อวันนี้เขาได้ทำการออกซิงเกิลออกมานะครับผมชื่อว่า Get Me Cum นะครับผมหรือเรียกอีกอย่างว่าทำให้ฉันเสร็จนะครับผม <laughs> วันนี้เราก็จะมา react นะครับผมว่าเพลงจะเป็นยังไงต้องเตือนไว้ก่อนนะครับผมใครอายุไม่ถึง 18 นะครับผมควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป react กันเลยดีกว่านะครับผมว่าเพลง Get Me Cum เนี่ยจะประมาณไหนและจะแซ่บขนาดไหนไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอ react
Yeah. You know who we are?
You know who we are. Get หอยอ่ะหอยอ่ะ อุ๊ย สวยแต่ละคนมีสีเป็นของตัวเอง
เป็นเวลาเดียวที่เธอเรียกฉันว่าที่รักและเป็นเวลาเดียวที่กันและกันได้สัมผัส
เออ
เคยขอร้องเลยเธอต้องมารับเพราะที่เธอต้องทำก็ maybe burn maybe burn
เออ ว้า แรงมาก ว้าย เออ มิกนี่คือแบบจัดเต็มจริงๆเนาะมิกอะ คือจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้โป๊ก็ได้แต่พอเซ็นเซอร์ปุ๊บแล้วโป๊เลย
ช่วยเอาน้ำเย็นๆมาสาดกับไฟร่าง
เออ
ช่วยเอาลิ้นอุ่นๆมาแตะให้ดินปลา
เออโอ้โห
MK ของหนูไม่ใช่ชื่อสุกี้แต่ MK ไม่พี่บ้า
อ่ะ
หนูก็ไหวอยู่หรอกเพราะ34บวก35มันเท่ากับ6
เวลาแฟนพี่เผลอก็มาเจอกันหน่อย
เออ
เลยว่าพี่มาหาบ่อย
เออชี้เข้ามาแล้วหนึ่ง
แค่มาหาหนูหน่อยเวลาที่หนูเหงา
เสียงมิกเพราะดีเนาะ Baby ว้าว ว้าว
ฉันจะกินและฉันจะกลืนไม่ลงเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น
ดูแฮปคอน
เพียงเธอยอมฉันจะสนองลืมความร้อนนี้กับฉั
เออ โอ้ยชีคอสเมติกหนึ่ง ว้าว คุณหน้าแดนเซอร์เนาะ <laughs> ว้าว เออ สรุปก็คือขายชีจ้ะ ตะกี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับมิวสิกวิดีโอนะจ๊ะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูตัว Dance Performance กันเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ MV นะครับผมคือตาชมากคือทำไว้แบบ สับมากนะครับทุกคนแบบ ทั้งเนื้อเพลงทั้งเอยอะไรเอยนะครับผม พวกคนนี้ไม่มีแล้วนะครับผมไปดู Dance Performance กันเลยดีกว่าจ้า <laughs> ตอมอรีแอค ว้าว girl group หนึ่งมี dance practice เออ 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 ตูนเต้นดีนะ ตูนอะ ตูนกับ มิกเต้นดี
และเป็นเวลาเดียวที่เธอเรียกฉันว่าที่รักและเป็นเวลาเดียวที่กันและกันได้สัมผัสและฉันไม่เคยขอร้องให้เธอต้องมารัก
เออ
ทำก็ไม่มี
เพลงติดหูอยู่นะ
ฉันมีเตียงแอร์เย็นสบาย Sleep with me free wifi
เออ
โทรหาฉันเธอจะไม่ต้องเดียวดายทั้งคืนก็ได้หนูจะให้ที่แบบ
เออ
Let's have fun.
Baby คือแบบในสี่คนนี้คือนัทที่สามวันนี้คือลูกบอยสุดอะ พี่นัทคือลูกบอยสุดอะ เออแรปแรป
ช่วยเอาน้ำเย็นๆมาสาดแบบไฟราด
เออ
ช่วยเอาลิ้นอุ่นๆมาแตะให้ดินปลา
เออ
MK ของหนูไม่ใช่ชื่อสุกี้แต่ MK ไม่พี่บ้า
อ่ะ
หนูก็ไหวอยู่หรอกเพราะ34บวก35มันเท่ากับ6
เวลาแฟนพี่เผลอก็มาเจอกันหน่อยจะไม่บอกใครเลยว่าพี่มาหาบ่อย
กระเทยจริงเนาะพัดเนี่ยที่หนึ่งเลย
ช่วยมาหาหนูหน่อยเวลาที่หนูเหงา
เออ เออ หนาว เออชอบเนาะเป็นแบบเหมือนเป็นเพลงขายเครื่องสำอางอะเนาะ
ฉันจะกินและฉันจะกลืนไม่ลงเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น
เออตูน เออ
เพียงเธอยอมฉันจะสนองเรื่องความร้อนให้กับฉัน
เออมีถ้าเปลี่ยนด้วยนะตอนสุดท้ายอ่ะ เพลงติดหูเฉยเลย <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมเนื้อเพลงคือแบบสับมากเนื้อเพลงคือแบบตาชมากเลยนะครับผมก็เตือนอีกทีนะครับผมใครอายุไม่ถึง18นะครับผมกรุณาได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผมใครชอบเพลงนี้นะครับผมบอกน้องเมย์รู้หน่อยนะครับผมว่าชอบขนาดไหนนะจ๊ะแต่เราบอกได้เลยว่าเพลงนี้เนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะมันเป็นอีกแนวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าติดหูแล้วอินแล้วแบบเข้าถึงได้ย่อยง่ายนะครับผมใช่ไหมคิดเหมือนตองเมย์ไหมนะจ๊ะวันนี้ตอมอก็มา react ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับผมกับ Get Me Come จาก HIWWHEE นะครับผมหวังว่าทาง HIWWHEE จะทำเพลงดีๆออกมาให้เราฟังได้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วขอให้เป็นไวรัลทุกคนเต้นตามได้เลยนะครับผม <laughs> ตอมอรีแอค สุดท้ายนี้นะครับผมตมก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะครับผมกับช่องตมอรีแอคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะวันนี้ตมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย Get me come get me come.